Hello everyone. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย ค่ะ เรากลับมาพบกันเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ และในวันนี้นะคะ จะได้ศึกษาเกี่ยวกับ countable noun and uncountable noun คำว่า noun ก็คือคำนามนั่นเองค่ะ noun ก็คือคำนาม ฉะนั้นเราจะได้ศึกษาเกี่ยวกับคำนามค่ะ เป็นนามนับได้และนามนับไม่ได้นะคะ เราจะได้ศึกษากันค่ะว่า นามนับได้และนามนับไม่ได้เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ดูที่คำนามนะคะ ภาพเหล่านี้คือคำนาม คำนามก็คือคนสัตว์สิ่งของสถานที่นั่นเองนะคะ เป็นคำนาม ต่อไปค่ะ นามนับได้ก็คือ countable noun countable noun ก็คือนามนับได้นะคะ ค่ะ นามนับได้ก็คือสิ่งที่เราสามารถนับแยกเป็นชิ้นๆได้ หรือสามารถระบุได้ว่ามีอยู่จำนวนเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่นับได้ เช่น คน ดินสอ แมว แมวก็นับได้ หนังสือ หนังสือเป็นเล่มนับได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือตัวอย่างค่ะที่เป็นนามนับได้ แต่นอกจากนี้ก็ยังมีอีกมากมาย มีสิ่งอื่นๆอีกมากมายเลยที่เป็นนามนับได้นะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เรามาดูต่อกันเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างของนามนับได้นะคะ รถหนึ่งคัน นับได้เพราะมีอยู่หนึ่งคัน นับจำนวนได้หนึ่งคันสองคันสามคัน นับจำนวนได้นี่คือนามนับได้นะคะ เป็นสิ่งของที่เป็นสิ่งของหรือเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นสถานที่อะไรพวกนี้ที่นับได้ นั่นก็คือนามนับได้นะคะ นักเรียนลองช่วยกันตอบสิคะว่านามนับได้ยังมีอะไรอีกบ้าง ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ที่เป็นนามนับได้ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ครูเอามาให้นักเรียนดูเพื่อประกอบการอธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับนามนับไม่ได้ก็คือ uncountable noun uncountable noun ก็คือนามนับไม่ได้นั่นเองค่ะ ค่ะ นามนับไม่ได้ก็คืออะไรก็ช่างอะค่ะที่ เราไม่สามารถแยกเป็นชิ้นแยกเป็นอันได้ อย่างเช่น น้ำ ทราย ข้าวสาร อะไรพวกนี้ค่ะ ของเหลวต่างๆ เป็นต้น นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถแยกมานับได้นะคะ นี่ค่ะคือตัวอย่างนามนับไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราไม่สามารถแยกมานับ ฉะนั้นนักเรียนศึกษาเพิ่มเติมนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ countable nouns กับ uncountable noun ก็คือภาพตัวอย่างนามนับได้และนามนับไม่ได้นะคะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ค่ะ ครูก็ขอให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ที่ครูเอามาให้นักเรียนดูนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีอีกอื่นๆอีกมากมายเลย ที่เป็นคำนามทั้งนามนับได้และนามนับไม่ได้นะคะ ขอให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจและความเข้าใจในการศึกษาเรื่อง countable noun and uncountable noun นะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า Thank you very much. See you again later.